ต้นคริสต์มาสในฝัน ปิดหมดเลยอ่ะ รสชาติที่จริงใจมันจะไปพออะไรนะคะเหนื่อยมาก อดทนจนกว่าจะ land สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เวลา 4:30วันนี้ต้อง report 6 โมง 4:30วันนี้ตื่นเร็วมากไม่รู้ว่านอนไม่ค่อยหลับเลยแบบตื่นหลับตื่นหลับ วันนี้จะไปนิวยอร์กนะคะ plan ก็คือจะไป Winter Market ที่ Bryant Park แล้วก็ไม่รู้ไปกิน HeyTea ว่าเคยลองร้านมัทฉะในนิวยอร์กก็คือไม่ได้เลย กิน HeyTea ก็ได้ มันจะมีเมนูไอเนี้ย Triple Matcha อะไรสักอย่างอร่อยอร่อยมาก เสร็จแล้ว ฉันลืมอะไรหรือเปล่า ฉันลืมอะไรหรือเปล่า นี่ทุกเช้านะคะ จะต้องมีมัทฉะน้ำมะพร้าว ตอนนี้กลับมาดูเรื่อง The First Frost ดูซ้ำอยู่อย่างนั้น นี่คือ makeup ของเรานะคะ ก็คือเราจะไม่มีกล่อง makeup ในนี้เลย คือเราจะใส่ในนี้ยกเข้ายกออกใส่กระเป๋าจบ ง่ายๆนะคะเราจะทำชีวิตให้มันยุ่งยาก นี่ได้แก้วอันใหม่มาจากโอวาล่านะคะ มันลดราคาเหลือประมาณ 800 บาท แล้วลดแค่สีนี้สีเดียว สีอื่นไม่ลด ก็เลยเอาสีนี้มา มันก็น่ารักดีนะ เอาไปใส่มัทฉะกินบนเครื่อง อันนี้ชงไปแล้วนิดนึง เพราะว่ามันห้ามเกิน 100 ml ไงแล้วมันก็กันหกด้วยน่าจะสุดรอบัสนะคะโรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะออกไปข้างนอก แต่มันมืดไวมากเลยอ่ะ ตอนนี้5 โมงเอง มืดมากแบบให้ดูให้ดูมืดมากเลยมันอยู่ติด Times Square เลยนะคะ มันจะเลิศตรงนี้นี่แหละ ไปข้างนอกดีกว่า เนาะจะได้รีบกลับมานอน ตอนนี้ง่วงเหมือนจะตายเพิ่งเห็นว่าเป็น Thanksgiving มันปิดหมดเลยอ่ะ ที่ที่อยากไปมันปิดหมดเลยอ่ะ สงสัยวันนี้ได้กลับเร็วนะ แบบทากง Target ก็ปิดอะไรอย่างงี้มันก็น่ารักดีเนาะต้นคริสต์มาสในฝันแล้วดูสิ่งที่กูได้นะคะมันยังไม่เปิดไฟเลย มันเปิดไฟวันที่3มืดเชียวต้นคริสต์มาสฉันมันเสร็จแล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่เปิดไฟเลย จริงๆก็คืออยากมาดูแค่นี้แหละ แลนด์มาร์ค อันนี้สวยนะ ดูเนี่ยแหละไม่ใช่ต้นคริสต์มาสใดๆมันหนาวขึ้นนมกลับดีกว่ามันหนาวขึ้นละวันนี้มีแค่ซูชิเหมือนอยากกินอะไรก็ไม่รู้แต่นึกไม่ออกแล้วอะพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นดึก ใส่หมวกแล้วกัน สภาพหัวตอนนี้แบบแย่มากค่ะวันนี้เรามีซูชินะคะซูชิแล้วก็ เครปเค้กไม่รู้อ่ะนึกไม่ออกขี้เกียจกินแล้วอ่ะคือแบบเหนื่อยมาก เหนื่อยมากจริงๆว่าตั้งแต่ตื่นนอน24ชั่วโมงละ กินดีกว่า เราเป็น cabin crew เราจะไม่มีสิ่งนี้ได้อย่างไร ใครๆเขาก็มีกันนะคะ ส้อมหิวมากหิวมากจะตุยกี้กำลังเดินกลับแล้วตาลายแบบนี่คิดว่าพรุ่งนี้อาจจะใส่ชุดเดิม มันอุ่นมากเลยนะเมื่อกี้ที่ออกไปอะอากาศมันหนาวขึ้นมากจริงๆตอนนี้กี่องศาพอเริ่ม6 โมงอะคือแบบไม่ไหวแล้วเดินกลับดีกว่าโอ้ยขนาด4 องศานะ จะนอนละม้วนผมพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องทำผม มาทาเล็บใหม่ เล็บมันลอกง่วงนอนมากเลย Morning morning ค่ะทุกคนตื่นแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาโอ้ผม <laughs> ตี 4:47มันตื่นเองนะเพราะเมื่อวานนอนไวมาก2 ทุ่ม 2 ทุ่มนิวยอร์กก็คือตอนไหนไม่รู้ของดูไบแล้วงงเวลาไปหมด นี้เมื่อเช้าตื่นมาคิดได้ว่า ไปไหนดีวะไปบรุกลินบริดจ์ดีกว่าไป ไม่อาบน้ำนะคะวันนี้ เมื่อคืนอาบแล้ว <laughs> Fit check วันนี้นะคะเหมือนเมื่อวานแต่จริงๆคือข้างในเป็นแจ็คเก็ตติดกลมค่ะ จะออกเดินทางแล้วตอนนี้เป็นเวลากี่โมงก็ไม่รู้ 6:13ไปกันค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะออกเรือแต่ว่าหิวอ่ะกินจบ เป็นลูกเรือใช่ปะเราก็จะได้ส่วนลดบุฟเฟ่ต์15 ดอล ไส้กรอกนี้อร่อยมากแต่แน่นอนเอาไปเติมมาใหม่ค่ะ sausage เมื่อกี้ไปดูชื่อเมนูมามันคือ chicken lemon sandwich มาแล้วตายแน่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  Times Square สู้ๆนะสู้ๆ จะไป Brooklyn Bridge จะไปตรงดัมโบ้นะคะที่มันถ่ายรูปแล้วสวยๆอ่ะ มาเริ่มโดยขั้นผิดฝั่ง ไม่เป็นไรนะออกมาทันแล้วนะคะจะเดินออกจาก subway กุ๊กกูอยู่นะตอนนี้ ไปทางไหน ทางโน้นนะคะ อุ้ยเฮียเดินสะดุด เห็นหรือเปล่าถึงแล้ว แล้วไงต่อ คนเยอะมากไปเดินสะพานบรุกลินอยู่ไปละ โอเค let's go แบบ feel นี้เลย มีหมาที่นี่บางตัวขนสั้นเป็นหมาไทยนะ แต่เดินชิลมาก ขนาดแดดออกแล้ว ยังหนาวเหมือนเดิม ตอนนี้กำลังหาทางขึ้นบรุกลินบริดจ์อยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะไกล ต้องเดินอ้อม อะไรกันเนี่ยยังคงยังหาทางเดินต่อไปยิ่งแต่นกเต็มหมด มีแต่นกแต่เพียง แบบนี้จะเป็นสัญญาณบอกว่าเรานก ไม่จริงนะที่นิวยอร์กเป็นเมืองที่เที่ยวง่ายมากในความคิดนี่นะ แบบรถไฟฟ้าทั่วถึง แต่บางทีก็แอบกลัวเหมือนกัน จะโดนปล้นโดนจี้โดนแทงอะไรแต่ก็ระวังตัวกันด้วยนะทุกคน เหมือนจะเห็น ทางขึ้นถ้าเห็นคนกำลังเดินปะ คิดว่าน่าจะใช่วันนี้เคยมาเมื่อ 7 ปีที่แล้วกับมะเหมี่ยว ประมาณนี้แหละต้องเดินผ่านสวนอะไรสักอย่าง เห็นปะ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว มันเปลี่ยนนานแล้วแหละ มันผ่าน fall มาละ อย่าซื้อถุงมือแบบนี้นะคะ มันไม่ช่วยเลยมันแบบเวลาหนาวมันจะหนาวปลายนิ้วอะแต่มันน่ารักอะมันเห็นเล็บอะไรของดิฉันเนี่ยคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดินมาสักพักแล้วแล้วก็จะรู้สึกว่า เอ้ย อยู่ที่ไหนวะ ใช่ถูกทางเปล่า แต่ว่าถ้ามาทางนี้นะคะ ก็ถือว่าน่าจะถูกทางแล้ว ก็จะแปลกๆหน่อยก็เดินมาก่อนทุกคนคะมีข่าวใหม่นะคะ ตอนนี้มันมีทางลัดค่ะ เห็นคนเดินมาไหม มันมีทางลัดจากข้างล่างอีเหี้ยกูก็เดินมานู่นเนาะมันมีทางลัดไม่เป็นไรนะคะเราเขาบอกว่าให้มาตอนพระอาทิตย์ขึ้น เราก็จะมาตอนพระอาทิตย์ขึ้นนั่นแหละแต่ว่าหิวก็เลยไปกิน breakfast buffet ของโรงแรมมาก็เลย ตอนนี้แหละค่ะ คนเยอะแล้วเนี่ย สวยมาก เห็นทุกอย่างที่เป็นแลนด์มาร์คเมื่อกี้เดินผ่านมาเจอเทพีเสรีภาพ ตั้ง กล้องมันหล่นไปหนึ่งรอบมากลมแรง ขอหยุดการ ถ่ายแต่เพียงเท่านี้ นึกว่าแดดออกแล้วมันจะเลิศแดดออกก็ยังหนาวอยู่ ส่วนเมื่อกี้ได้รูปแล้วนะ ตั้งกระเสาได้มาหาตั้งกล้องไม่ได้ตั้งกระเสาแล้วก็ใช้อันนี้ มันแบบบลูทูธได้ เรามันมือโปรอยู่แล้วทำอะไรก็เป็น professional นะคะเมื่อกี้มีเพื่อนที่ flight เดียวกันนางทักมาว่าวันนี้จะไปเที่ยวด้วยกันไหมแต่ว่าเนี่ยออกมาแล้วไงแล้วก็แบบอยากจะไปช้อปปิ้งอยากใช้เวลาส่วนตัวรู้สึกผิดกับเขานะ แต่ก็แบบขอโทษด้วยนะคะทีนี้ ไปไหนต่อดีตอนนี้คิดไม่ออกอะไปถ่าย photo booth ไหมมันมี photo booth อันนึงมันเป็นแนววินเทจที่อยากไปถ่ายตั้งแต่รอบที่แล้วแต่ว่าไม่ได้ไปไปดีกว่า กำลังเดินไปไชน่าทาวน์อยากจะไปกินที่ทีแล้วหลังจากนั้นจะไปช้อปปิ้งแล้วก็กลับเข้ามาในน่าจะโซนไชน่าทาวน์แล้วนะใกล้ถึงละ หนาวมากมาอยู่ให้ทีแล้วนะคะสั่งเป็น Triple Supreme มัทฉะไปของโปรดเลยล่ะ มันมีเมนูใหม่อ่ะเป็น Wicked แต่ว่ามัน top ด้วยแบบ Dragon Fruit ก็มีอโรมาเป็น pomelo อะไรแบบ ไม่กล้าลอง แต่มันอาจจะอร่อยก็ได้นะ แต่แบบชอบยึดติดกับอะไรเดิมๆ อากาศจะเย็นแค่ไหนแต่ก็ต้องกินมัทฉะเย็น ฟินที่สุด เป็นรสชาติที่จริงใจ เพราะเวลากินมัทฉะลาเต้แบบร้านอื่นคราวที่เราไปลองร้านชาชามัทฉะที่มันค่อนข้างจะดังอยู่แต่ก็ ไม่เลิศนะมาซื้ออะไรที่เป็นร้าน Asian หน่อยๆก็จะแบบรสชาติเลิศ รสชาติได้ รับประทานเสร็จละไป photo booth ต่อ ตรงนี้สวยมาก มันเป็น ใบเนี้ย มันก็ร่วงมาตอนลมพัดแล้วแบบกรีสกรีสแต่ฉันถ่ายไม่ทัน ฉันถ่ายไม่เคยทันเลย <laughs> ไปถ่ายรูปมาเหี้ยมากแล้วคือไม่รู้ว่ามันจะถ่ายเลย ไม่รู้ว่ามันเลิกไม่ได้เลยเหมือนไปนั่งใช่ปะจ่ายตังค์ปุ๊บมันถ่ายเลยเว้ยสี่ช็อต โอ้ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเอารูปให้ดู ออกมามันยังเปียกอยู่ เห็นมันตกไหมบ้าเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี ติดตามหาโคลาให้คุณพี่มุงนะคะนี่เราอยู่Target ดูกันว่าจะมีอะไรไหม เมื่อกี้ไปดูใน Urban Outfitters ไม่มีสีที่ชีอยากได้ แต่ว่ามันก็มีสีที่ชีน่าจะชอบอยู่ แต่ก็มาดูอันนี้ก่อนนะมันใกล้ๆ มันไม่มีอะชีอยากได้สีเขียว มันก็น่ารักแต่ชีอยากได้สีเขียว ตอนนี้เรามาถึงบรอดเวย์แล้วนะคะ Thank you. โอเวอร่าเหมือนสาขานั้นเลยอะชีจะชอบไหมที่คิดไว้ก็คืออันนี้ กับอันนี้ คิดว่าอันนี้มันธรรมดาไปปะ ฉันว่านะ ฉันว่าฉันจะเสี่ยงดวงซื้ออันนี้ไป สีมันก็น่ารักดีว่ะมันออกฟ้าฟ้าม่วงๆมันมีสีเขียว ชีน่าจะชอบเนอะอันนี้แหละ เย้ มันคล้ายๆกับสีที่ชีส่งมาแต่ตรงเนี้ยตรงตัวมันอะสีเขียว ตรงเนี้ยสีม่วง ตรงขอบอะมันสลับกันนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะแต่ชีคงไม่ชอบอันนี้หรอกมั้ง เขียวอือโอเค I'm gonna get this one for her birthday presents. ไปจ่ายตังค์กันดีกว่าตอนนี้สั่ง poke bowl กิน ไม่ได้กินตอนนี้แต่กินตอนไปบินนั่นแหละ พอแล้วก็ไปนอนกัน เมื่อกี้เห็นม้าหมุนบังเอิญม้าหมุนมันอยู่ตรงไอ้นั่นพอดีเลย ทางกลับ ทะเลาะกันละ เออทะเลาะกันแล้วนี่นี่นี่ คุณพี่แท็กซี่เขาค่อนข้างจะหัวร้อนนะคะ นี่กำลังจะเดินไป Empire State เห็นไปใกล้ๆก็เลย เดินชวบมันก็ไม่มีอะไรหรอก ถ้าเราไม่ได้ขึ้นไปก็ไม่มีอะไรให้ดูนะ มองไกลๆมันก็ไม่เห็นมองไกลๆเขาวิวอะนะ ก่อนเคยขึ้นไปมันก็ลมเย็นๆหนาวๆ แต่วิวสวยนะทำเป็นเล่น แต่ขึ้นไปแล้วไม่ขึ้นอีก ขึ้นไปทำไมดูนะดูแค่นั้นแหละ กลับมา พอเผลอมันไม่เห็นอะไรหรอกนิวยอร์กนี่นะคะ กลับแล้วไม่มีอะไรแล้วแหละปกติเขาก็จะมีเรื่องเล่าเลยใช่ปะนี่ไม่มีไม่มีจะเล่าอ่ะต้องเมาคนอื่นเมาคนอื่นก็ไม่ใช่ปะเหมือนเป็นคนเหี้ยเลยอ่ะนะเมาคนอื่นแต่เรื่องตัวเองก็ไม่มีอะไรให้เล่าเหมือนกันที่สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือวิธีการขึ้น subway ก็คือเราจะดูว่าจะไป uptown downtown east หรือ west นะคะเราจะไม่หลงนี้เราไป uptown downtown uptown ก็จะเขียนว่า uptown ประมาณนี้ ตอนนี้มาถึงห้องของเราแล้วนะคะ คือจาก Urban Outfitters ที่เราไปแวะมา ซื้อขวดน้ำให้พี่สาวนะคะ เราก็ได้อีกอย่างหนึ่งมา สิ่งนี้น่ารักมาก เหมือนเป็น scrunchie ใช่ปะแล้วเหมือนแบบถ้าเราผูก bun อย่างเงี้ย เอานี้ครอบไปเหมือนครอบไปอย่างเงี้ย แล้วมันจะแบบทำให้ bun เราดูฟูขึ้น ของผมน้อยไง เห็นแล้วหยิบเลย แล้วมันลดราคา Black Friday แบบคุ้ม นี่นะคะขวดน้ำของพี่สาวสีนี้ไปแล้วกัน คล้ายๆกันเนาะ มันน่ารัก แล้วก็แบบมีpoke bowl ของเรานะคะ ที่ไหลกองรวมกันอยู่ด้านเดียวเลย ไม่เป็นไร มันเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวแอบกินตอนนี้แล้วก็กินก่อนบิน เราเหลือเวลาอีกประมาณน่าจะ 6 ชั่วโมงนะ อาบน้ำนอน ไม่พูดละ ฟังเพลงอาบน้ำ ไม่ใช่อาบน้ำเราจะล้างหน้าก่อนเขาจะอาบน้ำให้กล้องดู บ้าเปล่า บ้าหรือเปล่า เจ็บอะเพราะอันเนี้ยต้องผูกผมตรงนี้ไว้ใช่ไหม มันก็จะไม่ฟูมาก แต่มันก็ฟูอยู่ดีนะ นี่ถือว่า successful ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไป Bryant Park Christmas Market คือที่ที่เราอยากไปตอนแรกมากที่สุดแต่ว่าถ้าไปเราก็ต้องกินใช่ป่ะ แต่เราอิ่มอะอิ่มแล้วเราจะกินอะไรอะเราเลยไม่ไปละ ได้ทำอะไรที่อยากทำสักทีก็คือไป Brooklyn Bridge เพราะว่ามันไกลอะตอนแรกไม่กล้านั่ง subway แต่พอลองนั่งแล้วก็แบบเออมันก็ไม่ได้แย่นะ มันเลิศเลยแหละ ไม่ได้สกปรกแบบเมื่อก่อน เมื่อก่อนเคยนั่งแล้วแบบสกปรกกว่าเนี้ย อันนี้แบบเหมือนเขาพัฒนาขึ้นนะ โดยรวมเลิศเลยแหละ เลิศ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 เป็นเมืองที่เที่ยวง่ายอะแบบแล้วมีอะไรให้ทำ มีอะไรให้เดินดู มีอะไรให้ช็อป แล้วเวลาลดทีนี่แบบลดเยอะมากนะ Urban Outfitters ที่ไปเดินมา 40%อะทำเป็นเล่น เสร็จแล้วเตรียมตัวนอนค่ะ เพิ่งคำนวณเรามีเวลานอนแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นมันจะไปพออะไรนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ไปนอนบนเครื่องต่อ เครื่องน่าจะ 2 ชั่วโมงอะคิดว่านอนไม่หลับหรอก มันเป็น crew rest ที่มันอยู่ตรงกับชั้นผู้โดยสารอะซึ่งมันจะชอบมีเสียงตลอดเวลา เสียงผู้โดยสารคุยกัน เสียงเคาะนู่นนี่นั่นแบบใครเดินกระทบนิดหน่อยมันจะแบบจะได้ยินหมดเลยอะนอนไม่ค่อยหลับหรอกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวอีกนิดเดียวเราก็จะ land แล้ว อดทนจนกว่าจะ land นะคะ เก็บของก่อน ของเยอะมากเลยเทปไปหมดนะไม่รู้มีอะไรชีวิตคนเรารีบเก็บของรีบนอนรีบเก็บของรีบนอนรีบเก็บของรีบนอน ไปบินกลับดูไบไปนอนต่อนะ <laughs> อยากรีวิวอย่างหนึ่งก็คือยังไม่ไปอีกนะ อันนี้อยากรีวิวจริงๆ มันเป็น Heattech ของ Uniqlo ใช่ปะมันคือ Ultra Warm คือโคตรอุ่นอะแบบแค่ใส่แค่ชั้นเดียวใช่ปะแล้วก็แจ็คเก็ต แล้วก็ไอ padding อันนั้นอะคือไม่หนาวเลยตัวไม่หนาวหนาวแค่มือ ที่หนาวที่บนหนาวก็คือหนาวมือ นอกนั้นคือแบบเลิศมาก แล้วแบบใส่สบายมากผ้านุ่ม ฉันชอบนะ จะกลับไปซื้ออีกที่ไทย แล้วก็จะซื้อกางเกงมาด้วย ไม่รู้ปวดหัว กินกันดีกว่า นี่ poke bowl ของเราแต่มันเป็น galley น่าจะโอเคแหละ ไม่ต้องไปพบปะผู้คนนะ อยากนอน แต่นอนไม่หลับ อร่อยเนาะ เยอะมากแซลมอนเยอะมาก เลิศเลยแหละ เนี่ยมันแตกไปหมดแล้วเนี่ย สี่ช่องละเหลือแค่เนี้ย ได้เวลาไปรายงานตัวนะคะกระเป๋าหนักเท่าเดิมพูดไม่ได้ช็อปอะไรเพิ่มเลย แต่อันนี้หนักขึ้น เพราะเอาของใส่ในนี้หมด เพราะว่าอันเนี้ยไม่มีที่แล้ว แจ็คเก็ตมันแบบเต็มไปหมด เอามาทำไมเยอะแยะ NEW YORK บ๊ายบาย